สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วบ้านสวนนิภาพรนะคะ วันนี้เราจะมาดูบ่อ แต่ว่ามีคนมาดูกบน้อยของเราด้วย เป็นไง คุณพ่อเรามาจอบเบิงบ่อกบเรา เป็นจังได้ เรามาจอบเบิงบ่อกบเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดู ฮะ อ้าวเนาะได้กินอีหลีเสร็จแล้ว นั่นเห็นบ่ แม่เราว่าใหญ่กับปูออกมาใส่อีกบ่นี่เราให้ขุดนี่อีก หรือออกเด้อข้างหนึ่งซีกหนึ่งนี่ ซีกนี่ พอสิได้ขุดต่อ เดี๋ยวบัดนี้พอดีเราใส่น้ำนะคะสิมาจอบเบิ่งสิตัวนี้ อีกบ่อหนึ่งที่อยู่ติดกันนี่แหละเดี๋ยวเรามาจอบเบิ่งเป็น แบบมาหญ้าโยอิหยังขึ้นมันก็เป็นธรรมชาติแล้วนะคะ แต่หลังจากที่เราใส่น้ำทุกคนมาดูนี่ มีแนวให้เบิ่งนี่ กระปูข่อยก็ยังเหลืออยู่นี่ดีๆเห็นมั้ยนี่ เห็นไหมตัวนี้แหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนี่ ไปไก่นี่แลนเลยได้นี่นะเห็นมั้ยก็เลยต้องอยู่ไกลๆอย่างนี้นะคะ ตัวใหญ่ยังเหลืออยู่นะคะ บดนึกว่ามันอันนี้บ่เหลือยังอยู่นะคะ มันก็ยังเหลืออยู่นะคะ ก็ในส่วนในบ่อเฮากะไก่ธรรมชาติหลายที่สุดแล้ว เพราะว่าปล่อยให้หญ้าขึ้นเลยตอนนี้ มันก็จะเหมือนกับธรรมชาติมากเลยตอนนี้ ปล่อยให้หญ้าให้โยขึ้นผักบอกผักป่งก็ล่ามเท้าหมดเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นหนองน้อยๆเนี่ยมันจะมีผักพายมีกบหน่อยน้ำอยู่ตัวนี้ มันมีกบหน่อยอยู่ ซูมไม่เห็นไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะ นี่เห็นไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เพราะว่ามันอยากเป็นผายางดำมันเดี๋ยวออกมืดๆเนี่ยจังหน่อยนึง นะคะ น้องตัวนี้ มันสายยางมากมาถึงสงสัยจะขุดคลองมาใส่อยู่ตัวนี้ นี่นะคะ เบิ่งเด้อเฮาสิไปไก่มันเบิ่งเด้อ มันจะให้ไก่บ่บ่กระปูต้นกับอันกระปูเบิ่งเด้อสิจอบเบิ่งเด้อ นั่นๆเห็นบ่ นั่นๆๆตัวนั้นตัวนั้น เห็นบ่ อุ๊ยมันขึ้นมาจากหูนี่หั่นอีหลีตัวนี้นะเห็นบ่ เฮ้ยเห็นบ่มันเห็นเฮาแล้วมันลงไปเลยเห็นบ่โอ้ย มันเห็นแล้วมันลงไปเลย นั่นๆกบน้อยก็มีเฮ้ย นั่นเห็นบ่ นั่นๆๆๆกบน้อยกบน้อยกบน้อยนั่นๆเห็นบ่ นั่นๆข้างใบไม้นั่นนะ เห็นละ กบน้อยเพราะว่าเอามาปล่อยอยู่นี่ก็ปล่อยก่อนนะคะ แสดงว่ามันอยู่ในหูก็มี นะคะ เพราะว่าหลังจากอันนั้นมา เราก็บ่ได้เข้าไปใกล้มันอีกเลย ก็ปล่อยมัน เนี่ยๆ ตัวนั้นก็มีนั่นน่ะ ปู๊ด อยู่มุมพุ้น พุ้น พุ้น เห็นบ่ ปลายท่อน่ะ เห็นบ่ ดำๆ น่ะ แน่ กะปูเฮาก็มีอยู่ ปลายท่อดำๆ น่ะนะคะ อันนี้ก็คืออันที่เฮาปล่อย เอาน้ำใส่มาก็ตื่นน้ำตื่นในมันก็ขึ้นมา ปุ๊บ เห็นบ่ เนาะ นั่นตัวดำๆ นั่นนะ ในปลายท่อนั่นน่ะ เห็นบ่ เออ แล้วก็มีอยู่นะคะ ยังหลงเหลืออยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าตัวมีเมียน้อยมีหลายปานใด เพราะว่าสองตัวน่ะจะเป็นตัวผู้สองตัว ต้องรอเบิ่งว่าอีกก่อนว่ามันจะมีอันนี้บ่ เพราะว่าช่วงหน้าแล้งอะ เฮาไปขุดซุมมันท้องมาอยู่ บ่ฮู้มันยังหรือบ่ จักยังจักตาย ถ้ายังก็คืออาจจะมีลูกออกมานำจั่งซี้นะคะ ก็ต้องรอเบิ่งยามฝนอีกรอบหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะ อันนี้คือบ่อของเรา บ่อกะปูของเรา นี่เห็นไหม จักมันสิเป็นบ่อปูหรือบ่อหยังกันแน่ หนองกะเลิกว่าซั่น หนองกะเลิก วางระบบบ่ดีทีแรกนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่าสิวางเทิงเลี้ยงปลา เลี้ยงหอย เลี้ยงหยังในหนองเดียวกัน ปรากฏว่ามันอยู่นำกันบ่ได้ ปลากับหอยมันกิน ก็เลยต้องเอาออก บัดนี้สิเปลี่ยนระบบใหม่ ก็สิ บางทีก็จะเลี้ยงปลาเลี้ยงหยัง ถ้าเบิ่งก่อน ขุดอีกบ่อหนึ่งก่อนว่าจะเปลี่ยนแปลงไปจั่งใดนะคะ เพราะว่าเราพลิกแพลงได้หนองเรา มาให้ดูธรรมชาติ แล้วก็หนองกบก็ข้างๆ กันนะคะ นู่นฝั่งนั้น ค่ะ สำหรับคลิปนี้มุ้ยขอจบส่ำนี้นะคะ พามาเบิ่งบ่อส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ส่วนสิพาไปเบิ่งหนังก็ถ้าเบิ่ง ก็บ่ไปไสดอก ก็สิวนเวียนอยู่แต่แถวสวนนี่ล่ะ จั่งซี้นะคะ เพราะว่าพามาเบิ่งว่าสวนนี่เฮาเฮ็ดหยังแหน่ อยู่ในโซนบ้านเราเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อะไรประมาณนี้ สวนหลังบ้าน พอได้อยู่ได้กินอย่างเงี้ย ก็ปลูกไปเรื่อยๆ นะคะ บ่ได้ว่าอันหยังมากมาย แต่ถ้าว่ามันเหลือกินก็ขายจั่งซี้หั้นนะค่ะ หลังจากแบ่งปัน แบ่งกิน แบ่งขายก็จั่งซี้นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้นะคะ บ๊ายบาย